สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอวันนี้เราจะอบ Cinnamon roll ด้วย หม้ออบไร้น้ำมันนะคะทุกคน เดี๋ยวเรามาเปิดกันเลย ตื่นเต้นแต่ตรงนี้แหละ ตรงที่เปิดนี่แหละทุกคน มันจะแตกดังปุ๊บ Cut the light on please ถือว่าไม่สำเร็จเนาะ ถ้ามันไม่ ไม่ปุ๊ออกมานะคะ ถือว่ายังไม่สำเร็จ เราจะต้องหา ที่เปิดของเขา น่ะ เห็นไหม ให้สำเร็จ เนี่ยค่ะทุกคน มันจะเป็นโลแบบนี้เลยนะ แล้วข้างในจะเป็น น้ำตาล ถ้วยน้ำตาล แล้วตัวนี้จะเป็น cinnamon cinnamon คือตัวนี้นะคะ คือผง cinnamon นะคะทุกคน แล้วก็ นำไปใส่ หม้ออบ ใส่ได้สี่อันนะ หม้ออบ อบทีละสี่อัน ลูกสาวชอบกิน เขาเป็นคนที่นอนดึกและจะหิวตอนกลางคืน แล้วเขาหิวตอนกลางคืนน่ะ เขาจะต้องได้กิน พอเขาได้กินแล้วเขาก็จะหลับ เดี๋ยวจะเอาไปอบก่อนนะ แล้วมันจะขยายใหญ่ออกมา ถ้าใส่ห้าอัน ตัวนี้ก็เละเลย เดี๋ยวออกมาวางไว้ก่อน ให้เขาอืดตัว แต่ถ้าจะให้ดีนะคะ ก่อนที่เราจะอบอะ เราวางไว้ในหม้อนี้ก่อน สัก สิบ สิบห้านาที เพื่อให้เขาได้ขยายตัวออก ค่อยนำไปอบ แล้วเวลาอบอะ ออกมาสวย สะพรั่งเลย เนี่ยค่ะ ผง cinnamon โอเค แท่งหลอด จากนั้นเราจะ พักเขาไว้ก่อนนะ เดี๋ยวเราค่อยนำไปอบให้เขาแบบ อืดตัวขึ้นมาสักหน่อยนึง มาดูวิธีทำของเขานะ เขาบอกว่าใส่ในเตาอบ สี่ร้อย ฟาเรนไฮต์ หรือ สามร้อยเจ็ดสิบห้า ฟาเรนไฮต์ แล้วก็ อบไปที่ สิบสามถึงสิบเจ็ด นาทีเท่านั้นนะคะทุกคน โอเค ซึ่งใช้หม้อเตาอบไร้น้ำมันก็ทำเหมือนกันนะคะ แต่เราจะใช้ไฟแค่ สามร้อยเจ็ดสิบห้า ฟาเรนไฮต์เท่านั้นนะ เราจะไม่ใช้ สี่ร้อย ฟาเรนไฮต์ เพราะว่ามันแรงไป สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอ มื้อนี้จะพาไปอบ ไอ้ ขนมปัง cinnamon นะคะ ด้วยเตาอบไร้น้ำมัน หลังจากนั้นเราจะนำเข้าหม้ออบนะ พอเราได้แล้วเราตั้งที่ สามร้อยเจ็ดสิบห้า แล้วก็ สิบสามถึงสิบเจ็ด นาที ก็อยู่ที่นี่เลย พอสุกนำเขาออกจาก เตานะคะทุกคน อบทั้งสองด้านเนาะ แล้วก็ น้ำตาลที่เขาให้มา ในหลอด แล้วก็บีบน้ำตาลใส่นะ เดี๋ยวค่อยมาเขี่ยทีหลัง ถ้าไปซื้อที่ร้าน อยากบอกว่า เขาก็มีราคานะ ค่อนข้างที่จะ แพง แล้วก็ต่อคิวนานด้วย มีร้านเดียว ในเมืองนี้ เมืองที่เราอยู่เนาะ อัลบูเคอร์คี เห็นมีร้านเดียว มีที่เดอะมอลล์ ข้าง เอช แอนด์ เอ็ม ต่อคิวเยอะ ต่อคิวนาน แล้วก็ค่อนข้างที่จะแพงพอสมควร เนี่ยค่ะ เดี๋ยวตัวที่เหลือเราก็ทำแบบเดียวกัน ทำแบบเดียวกันเลยค่ะ เนี่ยค่ะทุกคน